โอ้ปลา ปลาโตอีหยังเนี่ยพ่อไพ่จึงหนบ่นี่ คือใหญ่อลังการคักแท้ คัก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 
โอ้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  เสียวแทนเรียนเสียนแถว
จันทดีดเนาะ
เสียวแทนเรียน
จันทดีดเนาะ
บ่ดีดอก บ่มีเหตุอีหลี
เอามาแล้วมาแล้วเจิมให้แล้วเจิมให้แล้ว
หอดบ่ท่านคนนี้
ว่าไทยนี่ไทยแม่นี่ไทย
นี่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  มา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  รูปใหญ่ๆนี่
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนไปไหนเราเดี๋ยว
อะไรจะขนาดตั้งโชว์ตั้งโชว์
ลูกอะไรนี่เอาไปไหนนี่เอาไปไหนนี่ ฮะ
ตั้งนี่แหละหนักหนักหนัก
เอามามอบให้คุณแม่เยอรมัน
เนาะ
ฮะ
เอามามอบให้คุณแม่เยอรมัน
คืองามคักแท้
ปะโทปะโท
สองลูก
อันนี้ลูกไผ่ตัวนี้
อันนี้พ่อพายสิงหนครับ
พ่อพายสิงหน
อันนี้เหรออันนี้พ่อพายสิงหน
รูปเราคืองามคักแท้
โอ้
เราอันพูดเด้บ่นี่
พ่อพายก็ใช่
โอ้ในพ่อพายก็ใช่
ปะโทมาอยู่คู่กันก็งามแต่บัดนี้
ที่นี่อันไหนพี่อันไหนน้องมาดิ พ่อพายสิงหนนี่เป็นพี่
เป็นพี2 ปี
เป็นพี่อ๋อ
เป็นพี พ่อพายก็ใช่เป็นน้อง 2 ปี
พ่อพายสิงหน นะครับเป็น ภาพขนาดประมาณ40 นิ้วได้ไหม โอ้สวยงามสวยงามครับ
ใหญ่อลังการใหญ่อลังการ
สุดยอดสุดยอด โอ้ครับตัวนี้เราสาธุสาธุสาธุ
น่ารักจังเลย
เร็วเร็วเร็วพ่อเอกยกเร็ว เร็วยกยกสวัสดีพี่น้อง FC เร็ว
ความช้างใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ช่องไหนครับนี่
ช่องของ Channel ครับ
ของ Channel
ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องนี่คือ
ฝากช่องลุงนนท์ด้วยครับเชียร์
อันนี้ทำช่องเกี่ยวกับอะไร
พ่อพายครับเกี่ยวกับช้างเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ขออภัย รู้ว่าเป็นอย่างนี่รู้อะไรรู้ไหมว่าอะไรนี่
แนะนำหน่อยครับคุณลุงอยากรู้จัง
บอกว่าการมาทำข้อมูลข่าวช้างเนี่ยจะต้องรู้เรื่องราวของช้างเป็นอย่างดีด้วยนะ
ครับผม
อันนี้นี่คือพ่อภัยกระชัย อันนี้คือขอ บังคับสร้าง
บังคับช้าง
พ่อเอกเอ้ยเดี๋ยวจะเรียกพ่อเอกมาคุย พ่อเอกครับเร็วหันหน้ามาทางลุงนนท์เร็ว เร็วเร็วเร็วขอเสียงหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีอาหารเร็วหนึ่ง สองเร็วเร็วเร็ว ถ้างั้นฟังเพลง ช้าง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  เขาจะชอบเพลงช้าง
เขามีมงกุฎนะวันนี้มีมงกุฎนะ
เอานะมาพ่อเอกมา ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆที่ว่างวงมีเขี้ยวไตงวงที่ว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆที่ว่างวงมีเขี้ยวไตงวงที่ว่างามีหูมีตาหางยาว เขาเห็นควันไปที่กล้วย
ช่วงหลังใบหูอะเป็นเส้นเหมือนกับใบบัวใบ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นปก
เนาะอันนี้ทหารเอาขึ้นโป๊กสิ บุคู่สิคือ บ่คือสิเฮ็ดหรือ
พ่อพายพ่อพาย เดี๋ยวถ่ายขึ้นปกหน่อยเร็ว เอามีใส่มงกุฎใส่ขึ้นปกหน่อย หันหน้ามา เดี๋ยวถ่ายขึ้นปกให้ มาแล้ว มีมงกุฎบนหัว
พวกช้างที่อื่นเขาจะตัดหางทำพิธีตัดขนหาง
อืม
แต่วันนี้ช้างนี้เขาให้พ่อเอกให้สลัดให้เลย งาใหญ่มาก
มาแล้วมีมงกุฎเต็มหัว อันนี้ใส่มงกุฎเอง ชอบมีมงกุฎบนหัว
นะครับที่นี่ก็ไม่ อนุญาตให้เขาเรียกว่าบุคคลภายนอก นะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้อาหารพ่อพายนะครับเพราะว่ามันเป็น มาตรการป้องกันระวัง นะครับ คุณลุงตะวันดูอยู่ไหมนะครับลุงนนท์ดำเนินการให้เรียบร้อยเดี๋ยวลุงนนท์ส่งสลิป การจ่ายกล้วย ให้ดู นะครับแล้วก็ คุณ วิไลพรนะครับเดี๋ยวลุงนนท์จัดการนะครับส่ง ให้ดูนะครับ ก็เป็นหลักฐานว่าการทำหน้าที่ของลุงนนท์นั้น สมบูรณ์ทุกประการนะครับ
กิจวัตรยามเช้า ควานต้า
น้
ครับก็เป็นวิถีของคนรักช้าง ช้างรักคนนะครับในภาพก็คือควานต้า นะครับก็ดูแลพ่อไผ่เอกชัย ครับโดย นำกล้วยที่พี่น้อง นะครับได้โอนเงินให้กับลุงนนท์นะครับไปให้กับพ่อพลายเอกชัย ขอบุญอานิสงส์ ครับที่ท่านได้โอนเงินมานะครับแล้วก็ขอให้ควานต้า มีความสุขความเจริญนะครับก็อย่าลืมไปติดตามรับชม ช่องควานต้าพ่อไผ่เอกชัยด้วยนะครับเพราะว่า ควานต้าก็มีช่องของตนเองแล้วก็ไปนั่งไลฟ์ประจำอยู่ นี่คือภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้มีจิตเป็นกุศลทุกท่านนะครับ เอาขนาดมาช่วยเราขั้นในบอก ครับก็อ่านยังไม่หมดนะครับก็คุณลุงตะวันบอกว่าเอาน้ำมันตกมันที่คุณทบุดีเคยให้ตอนไปเยี่ยมพ่อพายให้กับลูกชายที่เขาเปิดร้านขายโทรศัพท์ลูกค้าเข้าร้าน ของลูกเนี่ยเยอะมากว่าอย่างนั้น จากลูกจะไม่รอดแล้วกลายเป็นหนี้งวดรถ4 เดือน ขณะนี้หนี้บินค่าไฟฟ้าอีกหนี้ต่างๆเยอะ นะครับพอได้ น้ำมันของพ่อภัยกระจายไปนะโอ้ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาว่าอย่างนั้น เดี๋ยววันเข้าพรรษาวันออกพรรษาก็จะมาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพายว่าอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับ คุณพรวินัทดีใจด้วยจ้าขอให้รวยๆปังๆๆนะครับ น้ำมันตกมันของพ่อไผ่กระชัย ใช้ไปประมาณ 3-4 วันลูกค้าเข้าร้านเยอะมากได้เงินจ่ายงวดรถจ่ายหนี้เกือบหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากคุณลุงตะวันลุงนนท์ก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบารมีของพ่อไผ่กระชัยให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะครับด้วยนะคะวันนี้ ขอยอดปังๆทะลุสาธุสาธุนะครับคุณจินิมาแล้วนะครับสวัสดีครับ อยากกอดบ้างนะครับคาดว่าอีกไม่นานนะครับ
กูเสียวหลังแทนเลย
กูเบิ่งที่ดอก
กูก็
หากูอยู่ทางที่อยู่แต่กูเบิ่งเขาอีก
<laughs>
ถอยไปนิดนึงครับ คุณจาจิมาแล้ว น่ารักจังพ่อเอกนะครับคุณ พินพินวันนี้วันที่5นะคะลุงนนท์อ้าว แปลว่าลุงนนท์เข้าใจผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงนนท์ไปแก้ปกใหม่ไม่เป็นไรครับ แก้ได้ ขอบคุณมากนะครับที่บอกลุง คุณแซมสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับสวัสดีคุณติ๋มก็มาคุณจาจิ เข้ามาให้กำลังใจลุงนนท์เยอะเลยคุณจินดาน่ารักอนุโมทนาสาธุกับผู้ใจบุญซื้อกล้วยให้พ่อเทวดาเช้านี้สาธุสาธุ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของลุงนนท์ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาขอให้รวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สาธุคุณจินดาน่ารักขอให้ทุกท่านที่รักพ่อภัยกชัยมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินล้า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 นสาธุ นะครับวันนี้เช้านี้มีแต่สิ่งดีๆพี่น้องนะครับก็มี พี่น้องจำนวนมากนะครับที่เข้ามานะครับมาชมการไลฟ์สดของลุงนนท์ นะครับ ส่วนคุณวิไลพรโอนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากการลงไลฟ์สดเนี่ยนะครับ นอกจากการลงไลฟ์สดแล้วถ้าพี่น้องนะครับอยากจะให้อาหารช้างนะครับต้องเช้าวันต่อไปนะพี่น้อง คือลุงนนท์รับได้แต่จะทำบัญชีแล้วก็เช้าวันต่อไปก็จะเอามา เขาเรียกว่าเข้าคิวนะครับเข้าคิว ว่าใครโอนก่อนแล้วก็ถวายให้ก่อนนะครับใครโอนที่หลังนะครับก็ดำเนินการให้ทีหลังเอาขอบคุณหลายๆเอาขอบคุณมากนะครับโอ้ยก็มีพี่น้องเอากาแฟมาให้ กาแฟถุงมาให้ขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับ กับการไลฟ์สดของลุงนนท์นะครับก็ต้องบอกพี่น้องนะครับการไลฟ์สดขาย จำหน่ายกล้วยให้กับพ่อไผ่กระชัยเนี่ยนะครับลุงนนท์ไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับแต่ว่าอยากให้ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับให้สามารถขายกล้วยได้ นะครับเขาก็ได้นำไปหล่อเลี้ยง ชีวิตครอบครัวนะครับพ่อแม่ญาติมิตรเนาะ ครับลุงนนท์มี คิดแต่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่าบางครั้งโอกาสหากมีการมาแปะมาพาดพิงพวกทั้งหลายแหล่นะครับลุงนนท์ก็จะ ใช้มาตรการของลุงนนท์เอง นะครับ คุณสุจิตตานะครับ คุณน้อง ออม สวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับ คุณรุ่งตะวันดูอยู่ครับขอบคุณมากนะครับขอให้ขออนุโมทนาสาธุ นะครับกับการที่ซื้อกล้วยให้พระเอกนะครับ ขอให้ลุงนนท์มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้เยอะมากนะครับ คุณชัยอินทราสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณวิไลพรถ้าเกิดวันไหนองค์พ่อได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่จริง วันเดินทางเราคงน้ำตาไหลนะลุง ก็ คอยฟังพี่น้อง ไปปลายเดือนตุลาจะมีข่าวอะไรไหม มันเหมือนลุงนนท์ฝันดียังไงบอก คุณตูมสวัสดีเช้าจ้าลุงนนท์ นะครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยลูกกระยากเนาะพ่ออยู่ <laughs> ลูกกระยาก คุณสมปองสวัสดีลุงนนท์และทุกท่านนะคะวันนี้พ่อพายสง่างาม ทุกวันนะครับ ใช่ครับใช่ครับ น้องออมมันเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับน้องออมบอกว่าวันนี้รู้สึกพ่อเอกตัวใหญ่จังวันนั้น มีทั้งหลายมิตินะครับมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่มีทั้งนั่งเหมือนพระพิฆเนศมีหมดพี่น้องรวมอยู่ในนี้นะครับ ลุงนนท์ก็เห็นตลอดนะครับ อ้าวมาแล้วพี่บุญมี นะครับเขาอายุเยอะกว่าลุง นะครับลุงก็ชอบล้อเล่นกับแกนะครับ โอ้กินข้าวเมื่อเช้ารู้สึกว่าจอนนี่จะซื้อกุ้งมีกุ้งอะไรกุ้งฝอย สงสัยจะมาผัดหรือยังไงไม่แน่ใจกินเขาก็ยังกล้องเมื่อเช้านี่
ก้อยกุ้งเต้น เขาเอิญอยู่เลยเอิญ้
ก อยดิบหรือก้อยสุก
ก้อยดิบ
ปลาทู
มีก้อยดิบมีขัวสุก
เอ อ
มีก้อยสุก
โอ้มีทุกอย่าง
ครับแต่เป็นกุ้งทั้งนั้น
โอ้สุดยอดสุดยอด
เผ็ดเด้อพูดถึงมากเนี่ยนี่เผ็ดเผ็ดเนี่ย
ขอบใจหลายเด้อน้องละ ขอบใจหลายๆเด้อเนี่ยเดี๋ยวไปหาถุงกัน นี่ ตัวคุยกันหลานหรือคุยกับผู้ใด เอากระตัวเอากล้วยให้กล้วยเขาก็ขอบใจถือบ้องสัน แล้วก็ เอา ก็บ่ไปหยังก็เขามาทำงานร่วมกัน ก็แบ่งปันกันบ่ได้หรือ ก็ให้กับมื้อละนิดมื้อละน้อยก็ยังดี
เพราะว่าทุกมือ
มันมีสินบนทั้งนั้นล่ะ
เออเออ
หยอกล้อกับควันต้าน้องๆและหลานนะครับถือว่าลูกหลานนั่นแหละ ควันต้าเขาไปขูดเอาน้ำมันเมื่อวานก็ยังบอกว่าเอ๊ะถ้าอยากได้น้ำมันทำไมไม่บอกในครัวลุงนี่มีเยอะเลยหลายขวด แต่ควันต้าบอก
พุ่นรปภตาเอ้ยรปภเห็นอยู่พุ่น
พอใหญ่หาเอ้ย
รปภอยู่ร้านเราใต้พุ่นโค้งมันเลยสะพานพุ่น อาตนัดนะ
เอาว่าทำงาน
สองมือสองมือแม่สองมือ
อ๋อเราลางานปล่อยแล้วนะครับสำหรับ การ ตรงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะเราไม่ว่ากัน นี่แดด เก็บแล้วพี่ ตาอาบน้ำบ่มื้อนี่ สร้างไหม ฟังให้จบก่อนไอ้น้อง แหมฟังบ่ทันจบถ้าเป็นสิหักมุม <laughs> บ่ได้แอมบ่ได้แอม จะถามว่าพ่อไฟอาบน้ำไหมควันตาถามว่าอาบน้ำไหมควันตาบอกว่าก็อาบแล้วซะ
แสงจันทร์นะลำปางมาแล้วจ้า
มาแล้วอ้าวแสงจันทร์ เดี๋ยวลุงนนท์ขยับไปอีกนิดนึงนะครับ
วงจันทร์
มุมนี้เนี่ยอยู่ใกล้
วงจันทร์บุญ อะไร
เอ้า
แสงแดดส่อง
มาแดดต้องแล้วมองนี้
มองไม่เห็นเลย
โอ้ยเนี่ยโบเห็นเพราะว่าเด้ เนี่ยเอามุมนี้เมื่อกี้แดดร้อนไปเอามุมนี้พี่น้องเขา นี่โอ้โหมาตรงนี้ ก็อีกเหมือนยืนอยู่ในป่าเลย เดี๋ยวลดให้นิดนึงเอาประมาณนี้ละมั้งพี่น้องประมาณนี้แหละอ่ะ
แดดส่องแดดส่อง
สิอาบให้อยู่ดอกว่าที นะ
สวัสดีจ้า
อาบน้ำให้เพิ่นบ่
คุณ
อ๋อเบิ่งเพิ่น นะครับ
วงจันทร์บุญอินสวัสดีจ้า
พี่น้องอาจจะได้เห็นภาพของควานต้านะครับอาบน้ำให้ก็ให้กับพ่อเอกนะครับดูก่อนว่าอย่างนั้นว่ายอมไหมยอมนั่งลงไหม ถ้านั่งลงนะครับก็จะสามารถอาบน้ำได้ วันนี้นะครับตัวเปื้อนเลยพ่อเอกเมื่อคืนต้องใส่ซนหนัก <laughs> ใช่ไหมพ่อเอก
สาดทรายไงสาดทรายใส่ตัว สาดทรายใส่ตัวก็เปื้อนๆหน่อย
มา เอาเป็นอย่างเอิ้นหาลูกน้องที่สร้างของ แทงลูกน้องสิ ลูกน้องจัดการกันสิ
สวัสดีครับทั้ง8ท่านนะครับ เพื่อนไปไหนหมดยังไม่ตื่นบ่กินข้าวเช้าแล้วบ่ กินข้าวเช้ายัง สุจิตามาแล้วครับสุจิตาแกะ ช่างแกะสลัก แกะสลักอะไรแกะสลักพระหินเหรอหรือพระไม้หรือพระโยก มาแล้วมาแล้วอ่านไม่ออกอีกแล้วภาษาไทยเรา ยังไม่ให้
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วทักทายบุกมือใหญ่ๆ พี่อะไรนะลืมอีกแล้ว ถ้า AI ไม่ทำงานก็อย่างนี้แหละจำกันไม่ได้ แอดฝั่งพ่อ เอกสวยสง่างามมากครับผม แดดกำลังส่องนี่ขยับกับลุงนนท์เนี่ยขยับเขาล่มอยู่ แดดเริ่มส่องแล้ว
เดี๋ยวต้อง
สวัสดีใจแอดกองพ่อพายและทุก้ท่านสวัสดีครับ
พ่อเอกเอ ย
ครับผมครับผม
วันนี้นี่ยังไงเนี่ยพ่อเอกต้องอาบน้ำนะพ่อเอกไม่อาบไม่หล่อเลยวันนี้
สวัสดีจ้าส่งหัวใจรัวๆ ไม่ต้อง
นั่งอยู่ไกลไปก็จะห้องแห้งพนันสิ แต่ให้คนอื่นเนี่ยว่าได้ไหม <laughs> ทำก่อการอยู่ห่างเว้น ประมาณ
50 เมตร
50 เมตร60 เมตรยังได้ยินเสียง
เสียงทะลุเลยทะลุจอ
ปานเสียงขุนกระเพรา ขุนกระเพรามาเนี่ย
ใส่เต็มทีเลย
เสียงดัง คุณจินดาวันนี้ดูพ่อใช่นะครับ คุณวิไลพรสาธุครับลุงนนท์ขอบคุณมากนะครับ กับกล้วย ยังเหลืออยู่นิดนึงเอาไว้นะครับจะให้พ่อเอกอาบน้ำ นะครับจะต้องให้นั่งลงแล้วก็เอากล้วยไปป้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอากล้วยหรือว่าเอาอาหารให้ก่อนที่จะมีการนั่งนะครับให้อาบน้ำเนี่ย นะครับถ้าอิ่มแล้วจะไม่นั่ง ครับพ่อบอกว่าอิ่มแล้วไม่สนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้า พ่อนะครับยังหิวอยู่เนี่ยพ่อพายยังหิวอยู่ท่านก็จะปฏิบัติตามคำสั่งของควานนะครับ
ครับ ในห้องความยก สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับช่องออก Channel นะครับ ครับ